ไปดูเรื่องต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปะขอที่นี่เป็นโครงการนำร่องปลูกกัญชาเพื่อทางการแพทย์นะคะต้องบอกว่าเป็นที่เดียวที่แรกในภาคใต้เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศปลดล็อกพืชกัญชาในส่วนของใบ ราก กิ่งก้าน และกำหนดนโยบายให้โรงพยาบาลจัดให้มีบริการกัญชาทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย ทำให้พืชกัญชาได้รับความสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะประโยชน์มากมายที่มีทางการแพทย์ดร.นาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกุล ได้เล็งเห็นว่าในทางการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก ยังมีความจำเป็นในการใช้ยาสารสกัดกัญชาอยู่มาก แต่พื้นที่การปลูกพืชกัญชานั้นยังมีน้อย จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง องค์การบริหารส่วนตำบลนาปะขอ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกษตรผสมผสานบ้านนาปะขอจัดโครงการพัฒนาการปลูกและแปรรูปกัญชา พืชสมุนไพรสำหรับใช้ในทางการแพทย์ โดยนำร่องทำแปลงสาธิตการปลูกกัญชาเพื่อสุขภาพ ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวในภาคใต้ ในบริเวณพื้นที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปะขอ ภายใต้การกำกับควบคุมดูแลของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำหรับพันธุ์ที่นำมาปลูกนั้นคือพันธุ์หางกระรอก โดยดำเนินการปลูกมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งผลผลิตจากกัญชาที่ได้ไม่ว่าจะเป็นใบ กิ่ง ก้าน และราก จะนำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตตำรับยาแผนไทย ได้แก่ ตำรับยาน้ำมันสนั่นไตรภพ และเปิดให้หน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชนที่สนใจมาศึกษาดูงาน และจะต่อยอดในส่วนของชุมชน เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชนอีกด้วย
ตามนโยบายของเราที่ได้ให้ไว้ก็คือปลูกคนละหกต้นนะคะ แต่คนละหกต้นในวันนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปยังปลูกไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้คนที่อยู่ในวิสาหกิจชุมชนเป็นกลุ่มแรกก่อนนะคะ ที่ที่จะต้อง มายื่นขออนุญาตกับรพสตแล้วก็ต่อยอดได้คนละหกต้น เพื่อที่จะไปส่งทางแพทย์แผนไทยรวมถึงทำน้ำยาน้ำมันกัญชานะคะ แล้วก็อีกสิบหกตำรับที่เราได้มีการพูดถึงแล้วก็นำหยิบมาใช้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาที่เรามีตำรับสิบหกตำรับนะคะแล้วเราก็จะพยายามขยายให้ได้สิบหกตำรับ รวมถึงเราจะต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอาหารการกิน ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยจริงๆเราสามารถเข้าถึงง่าย แต่วันนี้เราจะทำให้ถึงต่อยอดให้ถึงประเด็นนั้นนะคะ ในเรื่องของการที่จะนำมาปรุงอาหาร ซึ่งวันนี้ก็ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ประกาศแล้วนะคะ ว่าสามารถมาทำเป็นอาหารได้ แต่ในเรื่องของเครื่องสำอางหรือที่จะต่อยอดเป็นอย่างอื่นนะก็ จะเป็นไปในคราวต่อไปค่ะก็คงไม่นานเกินรอค่ะ
ตอนนี้เราขยายจากโครงการรอบแรกเราปลูกไปหกสิบสี่ต้น ตอนนี้เราขยายไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต้นแล้วครับตอนนี้ แล้วอนาคตเราคิดว่าเราจะขยายโรงเรือนต่ออีกไปข้างหลังต่อ เพื่อเพิ่มจำนวน กันต้นกัญชาให้มากขึ้น เนื่องด้วยจำนวนผู้ป่วยมีมากจากการกำหนด สี่ร้อยเจ็ด ราย ซึ่งณเวลานี้กัญชา หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นไม่พอแน่กับการรองรับผู้ป่วย สี่ร้อยเจ็ด รายนี้ครับ
กัญชามันมีประโยชน์มากมายสำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านและดิฉันคิดว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ได้บุญกุศลมหาศาลเลยที่จากสมัยก่อนที่กัญชาเป็นเรื่องผิดกฎหมายในวันนี้ทุกคนเข้าถึงได้เมื่อไหร่ที่มีการปลูกหกต้นอันนี้จะทำให้สร้างเศรษฐกิจได้มากมายนะคะเดี๋ยวจะขยายนะคะวันนี้คือเราจะเปิดให้มา จดวิสาหกิจได้มากขึ้นเพื่อเป็นการขยายวันนี้ยังมีไม่กี่แห่งนะในประเทศไทยทั้งหมดมีมีน้อยมากเพราะฉะนั้นยังไม่พอเพียงต่อการที่จะทำตำรับยารวมถึงการเข้าถึงของประชาชนที่ที่จะต้องการใช้น้ำมันสมุนไพรด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีการขยายนะคะในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะสามารถที่จะไปจดวิสาหกิจแล้วก็ไปทำความร่วมมือกับรพสตหรือโรงพยาบาลหรือวันนี้นะคะอีกไม่นานเราก็จะเปิดให้เอกชนเข้ามาสามารถที่จะรับซื้อเพื่อที่จะให้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะก็ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะอีกสักพักหนึ่งเกษตรกรก็จะคงมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นจาก พืชเศรษฐกิจตัวนี้ค่ะ
นี่ครับหนึ่งเดียวในภาคใต้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกัญชาแบบถูกกฎหมาย อันนี้อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับในอนาคตที่จะสามารถต่อยอดไปในหลากหลายอาชีพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือว่าขนมกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในเช้าวันนี้